เสียดาย 10,000 พยากรณ์โอเคดวงชะตาก็ยังดีอยู่ เดี๋ยวกันนะอ่านหน่อย เป็นกลางอยู่ในมือคุณถ้าจำไม่ผิดอันนี้จะเป็น ค่าโชคจะเป็นศูนย์เลยมั้ง ไม่มีบวกไม่มีลบเป็นพิเศษ ก็ถือว่าไม่ได้แย่น่าจะยังใช้งานได้อยู่ ทักน้องกุยกัน น้องกุย อยู่ในตัว ยังเป็นไข่ฟองเล็กอยู่เลยเนาะ โอเคไม่เป็นไร35 45แขนเดี๋ยวกัน กูจะไปฟาร์มทองมาเยอะๆกัน เดี๋ยวถ้าได้สปริงเกอร์มาเมื่อไหร่ก็ โอเค เราก็ขนของไปหมดเนี่ยแหละ เดี๋ยวกันนะ ระเบิดยังอยู่ไหม โอเค ส่วนอันนี้มีระเบิดไหม โอเคไม่มีระเบิด ไป เราก็ไปลุยต่อกันเลยดีกว่า ของจริงเต็มตัวเลย โอ้ อางุน ได้มาละหนึ่งเดี๋ยวค่อยไปใส่บันเดิล เฮ้ยไอ้นี่ ถ้าจำไม่ผิด ไอ้นั่นชอบเนี่ย อะไรนะ ลูกของโจดี้อ่ะ โอ้มีสองอันด้วยโชคดีมาก สีทอง ฉันต้องเลือกสินะว่าไหนใส่บันเดิลดีอันไหนต้องให้อีเด็กนั่น ฉันเลือกยากซะเหลือเกิน มา ข้ามาแก้ตัว ข้ามาแก้ตัว อะไรวะ ขอสัก55อันก็พอ ไม่ต้องการอะไรมาก55อัน เหมือนไม่เยอะนะเยอะนะ55อัน สำหรับต้นเกมเนี่ยเยอะมากเลย กูล่าเต็มที่เลย โอ้ของดี ดีนะว่ามอนไม่ค่อยโผล่เนี่ยตรงนี้ อุ้ยเห็ดม่วง เอาไปใส่นั่นได้อยู่บันเดิล มา โห อุ้ยเว้น มา โอ้โห ต้องระเบิดแล้วป่ะแบบเนี้ย นี่ไว้อย่างนี้ เอาเป็นระเบิด วางแบบนี้ กินไข่ก่อนแล้วกัน ไม่ได้กินกูหรอก ตบหนักอยู่เหมือนกันนะแมงพวกนี้ ว้าว Hammer อีกแล้ว45 45โอเค เซ็ง นึกว่าจะได้ของอะไรที่แหวกแนวกว่านี้ นี่ก่อนกินขยะก่อน แดกขยะ ไม่มีเจดให้จริงๆเหรอ ระเบิดแม่ง ที่จริง ลงเหมืองเราไม่ควรจะพกของมาเยอะนะแต่ว่าไม่รู้อะ มีของให้ลองยังใหม่เยอะแยะเลยก็เลยแบบ ดาบก็น่าใช้ค้อนก็น่าลอง กลายเป็นว่าของเต็มตัวเลย ไม่เป็นไรครับ ในตอนนี้ทอง25โอ้โอเคแล้วนะ ระดับหนึ่งแหละแต่ก็ยังไม่ใช่เป้าหมายที่เรา คาดการไว้ มาแล้ว เฮ้ยค้างคาว ค้างคุง สู้ยากเหมือนกันนะค้างคาว นี่ดิ เจอ ดาบพิฆาตอสูรกูเข้าไป ทำไมมัน หายากจังเลย อยู่ไหน อยู่ไหนวะ ปลาทูอยู่ไหน อยู่ไหนวะ ไม่มีด้วยนะตรงนี้ จะบอกว่าอยู่แถบอีตัวสลามนั่นแหละ เดี๋ยวก่อน อย่างนั้นกูขอค้าระเบิดมาเล่นแล้วกัน ไม่อยาก อยู่ไหนวะ หายากจัง ดึกแล้วด้วย 5 โมงแล้วแน่ ไม่มีให้หน่อยเยอะ นี่ไง โอ้โห เอามาชั้นมาให้กูได้ดีมาก เริ่มชินละ เริ่มชินในการใช้อาวุธแบบนี้ละ เดี๋ยวก่อนนะ กินอะไรได้บ้างเนี่ย น่าจะต้องกินในนี้แล้วล่ะไม่เป็นไรหรอก เห็ดมันมีโอกาสได้เยอะอยู่ แต่ของเนี่ยเราต้องเอา วันนี้จะได้ตังค์ไหมเนี่ย คือน้องใส่หมวกกันน็อกใช่ไหมตัวแบบเนี้ย กลมๆป๊อกๆแบบนี้คือน้องใส่หมวกกันน็อกใช่ไหมเมื่อกี้ การหัวโมง อยู่ในเหมืองก็ต้องใส่หมวกกันน็อกกันเนาะ โอ้ย โอ้ยใจเย็นใจเย็น โอเคนะ โอ้เจอไอ้นี่ละ ตัวนี้ไม่สู้ มันชนแรง จะถึงชั้น90ไหมเนาะ เต็มมาหรอ40 ชิ้น เรามีอะไรที่เราจะพอกินได้บ้างไหมเนี่ย ไม่ได้แล้วหรอ50ที่จริงมันก็เยอะอยู่นะ เอาเนี่ยมากินก่อน กินให้หมดอะตอนเนี้ย ผมคือ อยากรีบลงชั้นอย่างเดียวตอนเนี้ยไม่ใช่อะไร ไหนขอ สอด เห็ดนี้กินได้หรือไม่ ลบพลังงานดาบ ขอทุบหินย่อยดูก่อนแล้วกัน เผื่อโอกาสลุ้นได้ ก็ยังดีนะ เฮ้ยโอ้โชคดีมาก ทะลุได้ถึงชั้น90พอดี เดี๋ยวก่อนขอจัดการกับตัวนี้ก่อน โอ้โหเยอะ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 ใจเย็น เฮ้ยใจเย็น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  แล้วก็เอาอันนี้ออกแล้วก็ อันนี้ ใส่ แล้วก็อันนี้ ไว้แบบนี้เร็วเร็วเร็วลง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 เฮ้ย เกือบตาย ว้าว ออเดียนโอเคด่านนี้ยังดูดีอยู่ ไปกลับ ไม่ไหว สู้ต่อไม่ไหวเฮ้ยแต่ว่าเรา เยี่ยมอย่างน้อยเราก็บรรลุเป้าหมายในระดับหนึ่ง อย่างน้อยเราก็บรรลุเป้าหมายในระดับหนึ่งละ เห็นแค่ว่าเดี๋ยวเราต้องไปเตรียมตัวมาใหม่ โอ้แต่โคตรลุ้นเลยเมื่อกี้ เกือบตายอ่ะลุมกูซะแบบ เหมือนไม่เคยเจอคนดัง รู้จักเปล่าไอ้ล้นแห่ง Stardew Valley เมืองเพนซิทาวน์ ไม่รู้จักละสิใช่กูก็ไม่รู้จัก ตาม ไม่ใช่เพนซิทาวน์ดิเพลิแกน โอเค เหลือดอกไม้ไม่กี่ดอก แล้วก็ ได้แต่ของราคาดีมาก็ยังถือว่าดีคุ้มคุ้มเดี๋ยวก่อนนะ ผมขอดูอันนี้แป๊บนึง มิตรภาพ กระดานข่าวมิตรภาพ มีใครต้องการ แร่ไหม มีต้องการ โอเคไม่มี ผมจะได้อันนี้ไปคอมพลีทใส่ เรียบร้อย เยี่ยม มา ถ้ามีนี่ผมว่าผมจะอัพเลย ผมจะใส่นี้เข้าไปเลย ดูกันมีอะไรบ้าง 2,500 ใส่ได้ โอเค 10,000ยังไม่ได้นี่เท่าไหร่ 5,000 ได้อยู่ เอาไปให้หมดก่อน เยี่ยม เยี่ยมไปเลย โอเค นี่ก็จะ manage ง่ายขึ้นอีกระดับหนึ่ง เหลืออยู่แค่ 3,000 ไม่ใช่ปัญหา 3,000 นี่ไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่ เดี๋ยวหาวิธีการหาตังค์ใหม่ ตังค์มันหาได้เรื่อยๆฮะ ถ้าไม่ตายใช่ปะ ของพวกนี้ผมจะขายไปก่อนเลยผมยังไม่เอาไปบริจาคเดี๋ยวมันมีโอกาสหาได้เยอะ อยากลองขายดูจังเลย ขายแค่บางส่วนได้ไหมไม่ขายทั้งหมดได้ไหม โทปาสมันไม่ได้ใช้แล้ว ที่เหลือก็ไม่ได้ใช้หมดเลย อันเนี้ยใจอยากจะ40 45แต่นี้มีคีย์ด้วยนี่ไม่มีเอานี้ทิ้ง อันนี้ก็ทิ้งไปเลย ที่จริงมันควรเอาไปขายนะแต่ผมขี้เกียจไปรอกิว กว่ากิวจะเปิดกว่านั่นจะนี่แบบน่ารำคาญ ไม่รอแม่ง อันนี้ นี่ครับ เฮ้ยมี50วันแล้วเหรอ ดี ดีเหมือนกัน ดีเหมือนกันดีเหมือนกัน พรุ่งนี้น่าจะยังต้องเหนื่อยกับการรดน้ำต้นไม้อยู่ดี เกิดอะไรขึ้น อ๋อ เสียงระเบิดหิน 50K ได้อะไรโอ้ยต้องอัญมณีเพิ่ม2ก้อนแน่นอน ไหนดูสิได้มา600กว่าบาท <laughs> คุ้มไหมวะเนี่ย เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับ Stardew Valley ในส่วนของฤดูร้อนเนาะในช่วงของเดือน แรกเนาะก็ผ่านมา ค่อนข้างยุ่งยากในระดับหนึ่งเลย เจออะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยก็เหนื่อยแล้ววันนี้ <laughs> ผมก็ขอพักผ่อนแล้วกันนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับหรือว่าอยากจะคอมเมนต์ติชมอะไรเนี่ยก็สามารถพิมพ์ได้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมจะไปพัฒนาให้ดีขึ้นสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ